โดย YEC สงขลาเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะฮะ แล้วก็ได้ผ่านการจัดกิจกรรมมามากมาย ให้กับจังหวัดสงขลา แล้วก็ให้กับหอการค้าจังหวัดสงขลา และรวมทั้งกิจกรรมในส่วนของ YEC เองเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของผู้ประกอบการนักรุ่นใหม่ของหอการค้าจังหวัดสงขลานะครับ คุณสมบัติหลักๆที่เราเราต้องการก็คือว่าเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นทายาทธุรกิจนะครับ แล้วก็มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะฮะ หรือแล้วก็สิ่งที่ต้องการก็คือมีความมุ่งมั่นที่จะมาทำกิจการจริงๆ คือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำกิจการ แล้วก็พร้อมที่จะมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มีจิตสาธารณะ มาในวันนี้เราจัดหลักสูตรขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กับสมาชิก YEC ในรุ่นนี้ว่าบางคนที่อยู่กันมาแล้วบางทีอาจจะมีคำถามว่าไม่ได้เข้ามาจอยกิจกรรมก่อนหน้านี้ หรือเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นปีแรกเขาอยากรู้ YEC คืออะไร และบทบาทของ YEC คืออะไร มีมีความสัมพันธ์อะไรกับหอการค้า แล้วเข้ามาแล้วจะได้อะไรบ้าง เราในฐานะนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อยู่จังหวัดสงขลา เรามีความคิดว่าทำไมเราไม่ปล่อยให้คนสงขลาจะตามเรื่องนี้กับคนส่วนกลางไม่ทัน เราจำเป็นที่ต้องเอาความรู้ที่ดีๆจากส่วนกลางทั่วประเทศที่เขามีและเขาทำมาแล้ว ที่เขาเห็นผลมาจากการเพิ่มยอดขายของเขา จากการหาตลาดใหม่ของเขา จากการสร้างนวัตกรรมในธุรกิจของเขา ขึ้นมาเป็นหลักสูตรที่เรารวบรวมนักธุรกิจรุ่นใหม่หลายๆคนที่มีประสบการณ์จริงทำจริง แล้วก็สำเร็จจริงผ่านเวทีใหญ่มาแล้ว มาแชร์ประสบการณ์ให้เรารวมทั้งผู้ใหญ่ นอกจากนักธุรกิจรุ่นใหม่แล้วยังมีผู้ใหญ่ที่ผ่านสมรภูมิในการแข่งขันมากๆมายมาร่วมแชร์ประสบการณ์ คือ YEC สงขลาจะมี Facebook Fanpage นะครับ YEC สงขลาอยู่ แล้วณตอนนี้เราก็มีแอดไลน์ของ YEC สงขลา แล้วก็จะมีการกระจายข่าวสารไปตาม สอง ช่องทางนี้เป็นหลัก แล้วก็คิดว่าในปีนี้ก็จะมีผลงานออกมาอีกแน่นอนครับ ตอนนี้คือในส่วนตัวของผม ผมเองจะครบวาระในประมาณเดือนพฤษภาคม แล้วก็เดี๋ยวจะมีประธาน YEC คนต่อไปนะครับ ก็คุณภควัฒน์สิริมหาชัย ก็คิดว่าในส่วนของทีมกรรมการชุดต่อไป โดยนำโดยของคุณภควัฒน์เนี่ยก็จะ นำ YEC เข้ามาสร้างกิจกรรมที่ต่อยอดให้กับกลุ่ม YEC สงขลาต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นทั้งในส่วนร่วมของหอการค้าจังหวัดสงขลาและในส่วนของจังหวัดสงขลาเองในการร่วมกิจกรรมที่แน่ๆตอนนี้ก็น่าจะมีของโปรแกรมหาดใหญ่ Hard Sale สองพันสิบเจ็ด ที่ทางผู้ว่าบรรจุเข้าไปในปฏิทินประจำปีแล้ว แล้วก็ครั้งก่อน YEC เข้าไปมีส่วนร่วม แล้วก็ทางผู้ว่าก็เห็นเห็นผลว่า YEC ทำอะไรได้บ้างในการสร้างแอปพลิเคชันส่วนลดทั้งเมือง ก็ปีนี้คิดว่าคงต้องมีการต่อยอดให้มันดียิ่งกว่าเดิม แล้วก็ในกิจกรรมอื่นๆอีกก็คงมีในหลายๆด้านนะครับ